สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับ เอาเรือนลิ้นเร่งนะครับของ พี ซี เอ็กซ์ นะครับ ตัว สองพันสิบเจ็ด นะครับ มาให้ดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับเผื่อใครสนใจจะซื้อใหม่นะครับ ราคาอยู่ประมาณ สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้ด้านในก็จะมีถุงนะครับ ใส่มาให้แบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นทั้งชุดเลยนะครับ คือสั่งมาทั้งชุดเลย เพราะว่าถ้าเปลี่ยนเฉพาะเซ็นเซอร์นะครับ สองตัวนี่ราคามันก็อยู่ สองพัน กว่าบาทแล้วนะครับ เกือบ สองพันห้าร้อย นะครับ อ่า เปลี่ยนยกชุดมันจะคุ้มกว่านะครับ ก็เลยสั่งยกชุดมานะครับ ก็งานค่อนข้างเนียนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีรหัส ตัวนี้ก็จะมีการแต้ม mark นะครับ ตัวนี้ ห้ามไขนะครับ ตัวนี้ แต้ม mark สีขาวไว้ ถ้าเราไปหมุนนะครับ ก็จะรู้ทันทีเลยนะครับ ว่ามีการขยับหรือเปล่า สีตัวนี้มันก็จะแตกหลุดออกไปนะครับ เช็คได้นะครับ ว่ามีการเคยผ่านการถอดมาหรือเปล่านะครับ จะแต้มหัวน็อตทุกทุกหัวเลยนะครับ ทีนี้เราก็ดูรู้แล้วว่าเรือนตัวเนี้ยนะครับ เคยรื้อมาหรือยังนะครับ นี่ครับ โอลิงก็มีมาให้ใหม่นะครับ ก็เอามาให้ดูแค่นี้นะครับ คลิปสั้นๆนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ เผื่อพี่น้องคนไหนสนใจอยากจะสั่งนะครับ อันนี้เป็นของแท้นะครับ เบิกศูนย์นะครับ สองพันหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สงสัยอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย